รวมทั้งหมดเนี่ยเปิดไฟ10ดวงก็500วัตต์แล้ว พัดลม50ถึง100วัตต์ ก็เท่ากับเอาหม้อหุงข้าวไปตั้งไว้ในห้องมันก็ร้อน ความร้อนก็ขึ้นยิ่งเปิดยิ่งร้อนยิ่งกลางวันถ้าหลังคาร้อนก็เปิดพัดลมก็ยิ่งร้อนอีก ทีนี้ที่ทำกันที่บุรีรัมย์เนี่ยคือทำเหมือนกรงไก่อะพัดลมโรงไก่อะนะเอาพัดลมไปติดไว้ที่ต
หน้าต่าง
รงหน้าต่างทางด้านถ้าของเราตรงนี้ก็อยู่ตรงทางหลังพระประธานนะมีมุ้งลวดอยู่
อืม
แต่ต้องปิดให้มันดูดทางนั้นเลยด้านข้างปิดให้หมดเลยนะเหมือนกรงไก่เลยให้มันเวลาข้างหน้า
ให้ลมมันเข้ามาตรง
ให้ลมมันเข้ามาข้างหน้ามันจะระบายเย็นจ้อยเลยครับ เย็นอากาศดีด้วยครับไม่อึดอัดไม่ทึบเพราะว่าอยู่อย่างนั้นในอากาศอยู่ข้างในนั่งภาวนาละมึนเนี่ย
ๆอืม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 
มึนหัวมึนเอ้อเลอเลยครับ
อืม
แต่ถ้าให้ลมเข้านี่สดชื่นเลยครับภาวนาขึ้น
เอาพัดลมติดทางด้านไหน
ด้านหลังพระประธาน แล้วก็
ที่มีมุ้งลวด
ใช่ใช่ใช่เห็นมีมุ้งลวดอยู่นะติดด้านหลังนะ
หมายถึงว่าเอาไปไว้ด้านนู่นเลย
ใช่ ติดตรงมุ้งลวดเลยเนี่ย ด้านหลังเนี่ยถ้ามองยาวๆเนี่ย ยาวๆนี่นะ
ครับมันมี
แล้วก็มีพระประธานอยู่ด้านหลังเนี่ยแต่ว่าไอ้บริเวณที่มีนะต้องเอาสังกะสีปิดมาเลยนะเดี๋ยวลมมันจะดูดใกล้ๆนั้น
อืมอืม
ให้มันดูดยาวนะแล้วจะเปิดประตูตรงด้านประตูใหญ่มานี่ลมจะดูดวิ่แบบ เหมือนโรงไก่เนี่ยเข้าไปในโรงไก่มันจะดูดเลยเย็นสบายเลยคนนั่งอยู่หนาก็เย็น
อืม อืม
ถ้าไปเห็นห้างไอ้อะไร
แมคโครเอ้ย
ห้างอุบลวัสดุก่อสร้างอ่ะดูโฮมอ่ะ
อ๋อ
ดูโฮมมันจะใช้พัดลมดูด คือเปิดประตูหนาดูโฮมไปในลมดูด ไปเราก็เอ๊ะมัน ทำไมลมจากไหนฮื้อมังเนี่ยก็เดินไปถามก็ดูเขาบอกอยู่นู่นข้างหลังโกดังนู่นมันมีพัดลมอยู่ข้างหลังโกดังมันดูดออก
อืม
แล้วมันปิดทางขางมันปิดประตูปิดหน้าต่างหมดเลย มันจะดูดออกทีนี้มันประหยัดเลยครับประหยัดไฟด้วยประหยัดพัดลมด้วย มันไม่หนุคูดามันก็หยุดผ่อนเดียวของมัน อย่างเงี้ยไปเลยนะครับอันนี้เรื่อง
แต่ว่า ห้องนั้นมันจะมี หน้าต่าง
หน้าต่างข้างๆกับปิดบานเกล็ดปิดอะไรซะก่อน
ที่ด้านหลัง
ด้านหลังก็ต้องนั่นแหละครับต้องเอาสังกะสีไปปิดไม่ให้มันดูด
ไม่มันเจอในตัวนู้นก็จะมีหน้าต่าง
ไปดูยังอ่ะ
ก็เห็นอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เป็นห้องกระจก
แต่ว่าอีกมันมีอีกห้องหนึ่งเชื่อมกันอ่ะ
เป็นห้องกระจกไปเลย
อ๋อเดี๋ยวลองดูต้องกั้นหาบ่อนกั้นเนาะ
เดี๋ยวต้องไป ครับต้องไปดูก่อน
ต้องกั้นเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
แล้วเรากั้นตรงนู้นเราใส่ตัวหน้า
เนาะ
แต่ตัวหน้าเนี่ยก็ประตูด้านหน้า
คือดูดออกยังไงก็ได้ครับให้มันหาทางเข้าให้มันเป็นทางยาวนะ
ครับให้มันดูออกแล้วให้ลมมันเข่าทางประตูนี่แหละครับทางน้ำมูลเลย
ให้มันมีลู่วิ่ง ครับให้มีลู่วิ่ง นะคราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือไอสถานีวิทยุ ที่ผมเคยไปแต่ก่อนไปจัดรายการอยู่วัดหลวงพ่อโสธร ไอ ที่เขาทำห้องแอร์เนี่ยดีเจคนพูดเนี่ยไม่มีแอร์นะครับ อยู่ร้อนๆอย่างนั้นแหละแต่ว่าไอเครื่องส่งเขาเนี่ย ถ้าเป็นสถานีอื่นเนี่ยก็ ตู้ห้องนึงก็ติดแอร์ห้องนั้นเลยแต่วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเอาแอร์ติดครอบไว้กับเครื่องส่งเลย มันก็เย็นแค่ตรงนั้นมันไม่กินแอร์
อ๋อ
นึกออกไหมล่ะก็คือทำห้องน้อยๆปิดเลยแล้วก็แอร์อัดนั้นเลย
อืม
ทีนี้แอร์เนี่ยจากที่ลองมาในแอร์อินเวอร์เตอร์ จะกินน้อยกว่า กินน้อยกว่ามากเลยนะครับแอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยแต่ว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าซื้อพิษก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ดีที่ใช้ลองมาหลายยี่ห้อคือต้องเป็นฮิตาชิเปลี่ยนฮิตาชิ all DC inverter นะ มันจะเป็น DC motor หมดเลยแล้วมันจะกินไฟน้อยมาก
อืม
แต่คราวนี้ที่บอกว่าทำไมต้องใช้ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ทำไมต้องใช้แอร์อินเวอร์เตอร์เพราะว่ามันจะรองรับกับโซล่าได้
อืม
คือใช้ไฟธรรมดานี่ก็ได้แล้ววันหลังเราทำโซล่าเนี่ย เราเอาไฟจากแผ่นยัดเข้ามันได้เลยครับหลวงพ่อ โดยไม่ต้องแปลงไฟเพราะว่าไอตัวแปลงไฟถ้าใช้ขนาด 20,000 เนี่ยค่าตัวแปลงไฟประมาณ 500,000 นะครับแต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยแล้วหลอดไฟที่เป็นหลอดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราสามารถยัดไฟจากแผ่นเข้าไปได้เลย เอาผสมกับไฟบ้านไฟวัดแล้วเข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์อะไรเลย
อืม
อันนี้ที่ทำอยู่เป็นอย่างนี้มันจะประหยัดมากครับ คือทำอุปกรณ์แล้วรองรับของในอนาคตข้างหน้าที่เราจะเพิ่มนะฮะทีนี้อย่างถ้าเราจะติดโซล่าเนี่ย คือต้องดูว่ากลางวันเนี่ยมันกินไฟสักกี่แอมป์กลางวันแบบเสมอเสมอเนี่ยมันจะมีช่วง8 โมงเนี่ยกินประมาณนึงพอเริ่มจะเที่ยงร้อนๆเริ่มเปิดพัดลมกันกินอีกประมาณนึง นะพอถึงโต๊ะ6 โมงเย็นจะเริ่มกินอีกถึง4 ทุ่มก็จะลดลง นะ คือไออัตรากินไฟวัดที่ไปวัดมาทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ครับค่อยๆลงลงแล้วก็จะเสมอกันอีกเมื่อวันทีนี้มันจะมีค่าต่ำสุดอยู่ตอนกลางวันน่ะมันต้องเปิดนู่นเปิดนี่กลางวันมันจะกินประมาณสัก10 แอมป์อะไรเงี้ยนะสมมุตินะถ้ากลางวันกิน10 แอมป์ไม่มีต่ำกว่านี้ เราก็ทำโซล่า10 แอมป์ แต่ว่าถ้าจะทำนี่หลังจากที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์นี้หมดแล้วนะ เราจะรู้ว่าหลังจากที่เราถอดปลั๊กน้ำร้อนแล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนตู้เย็นเป็นอินเวอร์เตอร์แล้ว ทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ยเปลี่ยนหลอดไฟแล้วเนี่ยมันกินสักกี่แอมป์แล้วเราก็ทำโซล่าเท่านั้นแหละ จ่ายเลย ทีนี้เดี๋ยวนี้คือรัฐบาลบอกว่าให้วัดให้อะไรเนี่ยติดโซล่าได้ ทำโครงสร้างได้ไม่ต้องขออนุญาตโครงสร้าง หลังคา อย่างที่เราทำอยู่เนี่ยโครงสร้างที่ทำทุกวัดตอนเนี้ย ตะวันอยู่ทางไหนก็อย่างนี้เลยครับ สายเลย
เอามูลหาได้
หมุนหาเลยเหมือนเรดาร์เลย แต่ก่อนมันทำยากเดี๋ยวนี้มันทำง่ายมันใช้อุปกรณ์แขนดาวเทียม ไอ้ที่มันใหญ่ๆแขน10 20 นิ้ว สองแขนมาโยกคือทำให้มันเบาได้เพราะว่ามันเหมือนกระเดื่องน่ะมันเสมอกันไอ้นี่ติดฝั่งนี้12 แผ่นนี้ติด12 แผ่นฝั่งนี้ มันก็ไม่หนักมันก็โยกได้ พอมันโยกตามแดดได้แล้วมันได้ไฟมากกว่า2 เท่าเพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนแผ่นโซล่า ซื้อมา10 แผ่นเนี่ยถ้าเราตามแดดได้เนี่ยเท่ากับมี20 แผ่นเลย มันก็ได้หลายกว่า ทีนี้ได้หลายกว่าเนี่ย ถ้าเอาไฟโซล่ามาใช้ตรงๆ อย่างสมมติว่าเราเปลี่ยนแอร์อินเวอร์เตอร์ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์แล้วนะ เราเดินสายจากไฟโซล่าเข้าไปถึงอุปกรณ์นี้ได้เลย โดยไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ เพราะใช้ไฟกลางวัน ปัญหาของการใช้โซล่าคือเป็นภาระกับแบตเตอรี่ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน 5 ปี 7 ปีก็ต้องเปลี่ยน ปรากฏว่าซื้อแบตเตอรี่มา 500,000 7 ปีเปลี่ยนมันก็หมดปีนึงเกือบแสนแล้วมันก็ไม่คือแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมีอะไรเลย คือถ้าเราเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นอินเวอร์เตอร์หมดแล้ว ที่เหลือมีแต่โซล่าแล้วก็ ไม่มีอินเวอร์เตอร์ไม่มีตัวแปลงไม่มีตัวแปรอะไรทุกอย่างเลย คือต่อให้มันพอดีให้โซล่าได้ไฟประมาณสัก300 โวลต์เนี่ย แล้วก็เอาไปผสมกับไฟวัดมาทำไดโอดผสมเข้าไป นะแล้วก็เอาไปจ่ายให้ตู้เย็นจ่ายแอร์ได้เลย จ่ายให้ปั๊มน้ำก็ได้ ถ้าเรามีตัว soft start อินเวอร์เตอร์มาใส่มัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรยุ่ง แล้วมาลงทุนถูกเขาเนี่ย
ไม่ต้องมีแบตเตอรี่เก็บไฟ
แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์ที่เขาซื้อกันตัวหนึ่งเป็นแสนก็ไม่ต้องมี
ที่ปั๊บไม่ต้องมีแล้ว
ไม่ต้องมีแล้วอย่างเอาแต่แผ่นเอาแต่โครงมาแล้วก็เอามาผสมกับไฟทำเป็นไฟจ่ายเขาอินเวอร์เตอร์เลย
อืม
เขาอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์เลยเพราะว่าอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ตู้เย็นแอร์ที่บอกมาเนี่ย มันใช้ไฟโซล่าตรงๆก็ได้
อืม
อย่างผมไปทำทีมงานไปทำเนี่ย เอาโซล่ามาต่อเขาแอร์เฉยเลยอยู่กลางทุ่งนะ ไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ พอแดดร้อนมาแอร์ก็เย็นจ้อยเลย ผมก็ทำไว้ที่สุรินทร์เหมือนกัน แดดร้อนก็เย็น พอแดดร่มก็แอร์ก็หยุด แดดร้อนมาก็เอาใหม่อีก แค่นั้นแหละ ยิ่งถ้าแอร์อินเวอร์เตอร์ก็ยิ่งแบบมันก็จะหรี่ของมันเองได้
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยเราเปลี่ยนอุปกรณ์ตู้เย็นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนวิธีการ
หลอดมิเตอร์ไอ้ไฟต่างๆอืม
เปลี่ยนบัลลาดทีนี้บัลลาดเนี่ยยังเห็นข้างหน้าเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนหลอดพวกนี้ต้องเปลี่ยนเป็นหลอดขั้วเขียว มันมีโตชิบ้าขั้วเขียว นะแล้วก็ใส่บัลลาดใส่ฟิลิปเลยนะบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ฟิลิป
อืม อะไร
ทดสอบแล้วจับคู่กันได้ดี อิเล็กทรอนิกส์ฟิลิปประมาณ100 กว่าบาท
แล้วก็ขั้วเขียวด้วยหลอดขั้วเขียว
โตชิบ้าขั้วเขียวเอามาใส่แทนแจ้ง
อ๋อ
แจ้งดีแจ้งดีสว่างดี
อืมอืม
แต่ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะมัว
อืม
มันจะมัวมันกินไฟน้อยลงคือใส่บัลลาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกินอยู่ประมาณไม่ถึง36 วัตต์
อืม
แต่ตอนนี้มันกินประมาณ 40-50 วัตต์
อืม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 
มันรอด มันจะกินน้อยลงคือลดหมดเลยไอ้บอลละ10 วัตต์20 วัตต์นี่ลดหมดเลยครับ พอลดแล้วมันก็หลาย ผมไปบางวัดเจ้าอาวาสบอกโอ้ยทีละน้อยทีละน้อยอาตมาไม่ทำหรอกบอกโอ้ยแต่ท่านไม่ทำน้อยมันจะ แล้วอันใหญ่มันจะเกิดได้ยังไงแล้ว มันต้องอันน้อยก่อนแล้วมันถึงจะเกิดอันใหญ่เพราะว่าจากนิดจากหน่อยไปเนี่ย แล้วโดยเฉพาะเรื่องไอ้น้ำกระติกน้ำร้อนนี่ขอเลยนะแบบยังไงท่านลองต้มดูครับ ลองต้มน้ำดูแล้วก็ใส่กามันคือเก่าเนี่ยแล้วก็มีโยมคอยไปตักทีให้ก็ได้
จ้ะจ้ะ
ไม่ได้ยากดอกใช่ไหมล่ะคือถ้ากุฏิไหนมีน้ำร้อนอยู่แล้วก็บอกขอเถอะขอน้ำร้อนมาเติมให้เถอะแบบเนี้ยจะได้ต้มทีเดียว
ไม่ต้องต้มแล้ว
ไม่ต้องต้มแล้วแบบเงี้ยขอ
ต้มส่วนกลาง
เอากาไว้เถอะแต่ขอสายเสียบปลั๊ก <laughs> สายแบบนี้ขอสายเสียบปลั๊กคืนลงไป ไม่รู้จะเสียบอะไรแล้วบ้าง ใช่ไหมล่ะ
ใช่กุฏิผมก็ทิ้งแล้ว ผมก็ไม่ใช้แล้วการน้ำร้อนเก็บ
ไม่ต้องแล้ว
อืมเพราะว่า
ทีนี้ อีกอันหนึ่งคือ
เก็บไป
ผมไปทำถังบ่อแก๊สครับคือเอาโอ่งมาทำครับพระอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าเศษอาหารเหลือแล้ว โรงครัวแม่ชีก็ต้องไปซื้อแก๊สเดือนหนึ่งก็ต้องซื้อแก๊สถังนึง แล้วก็จักจะไปซื้อทำไมแล้วก็แม่ชีก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ต้องไปหาปุ๋ยมาร์กอีกอะไรอีกโอ้ยก็เอาโอ่งมาเอาเศษอาหารมาเทลงทุกวันเลยได้แก๊ส ก็ เหลือเฟือแล้วครับถ้าแก๊สออกเนี่ยแล้วก็จะมีน้ำหมักชีวภาพ
อืม
ถ้าคนไม่มีหมักแก๊สก็ต้องเอาของมาหมักทำน้ำหมักชีวภาพกันใช่ไหมเห็นเขาทำเกษตรอินทรีย์ใช่ไหม คือเอาน้ำหมักมาทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วถามว่าเรามาได้อะไรจักไม่ได้อะไรเราได้แต่น้ำหมัก
อืม
แต่ถ้าเราหมักแก๊สในโอ่งเนี่ยเราได้น้ำหมักด้วยเพราะมันหมักให้เราแล้วน้ำหมักเนี่ย
ครับ
ผมให้แม่ชีเก็บขวดน้ำที่เขาตักบาตรมาน่ะเก็บให้หมดเลยแล้วก็ให้เตรียมเอาน้ำหมักเนี่ยใส่ขวดไว้ แล้วใครตักบาตรใครจะมาขอไปผูกพักก็ให้เขา คือถ้าให้เขาเข้าไปเนี่ย ขุนหมูให้บ้านนี้บ้านนี้ไม่ได้บ้านนี้ก็จะเครียดอีก ใช่ไหมหรอครับพระพุทธเจ้าเราบอกให้ฝังดินไว้ใช่ไหม ท่านบอกให้ฝังดินไว้ใช่ไหมครับเขาเหลือเนี่ย
อืม
ถ้าเอาไปใส่โอ่งฝังดินไว้คือกันไหม ถูกไหมหรอ
เนี่ย
ทำโอ่งดินไว้นะครับโอ่งใบละพันโอ่งปูนเนี่ยแล้วไปสั่งให้ละไอ้ลงที่ทำโอ่งเนี่ยให้มันเจาะรูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไร คือถ้าจะทำโอ่งวันไหนมาปรับปรุงเนี่ยผมมาช่วยดูให้ได้หาร้านทำโอ่งเราไปชี้ให้เขาทำเนี่ย
อืม
เขาก็มาทำให้นะ คือถ้าเราไปก่อปูนเองในมดหลายบาทแต่ทำโอ่งมี2ใบใบละพันเนี่ยไอ้ต่อท่อต่ออะไรเพิ่มอีก 400-500แล้วก็เอาไอ้วงซีเมนต์ไปวางข้างบนเอาน้ำไปขังให้มันเย็นเนี่ยแล้วเอาพักไปปลูกอีก
อืม
ได้หลายต่อครับ นี่ก็ทำไว้ก็ชัยภูมิเป็นอย่างนี้ครับ ครับผม
อันนี้ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ตามเนี้ย
ครับ